เฮ้ยสกายสกายมิดเฮ้ยหมดหมดหมด
ขาหล่อเพื่อนเขาอะไป
One enemy remaining.
เฮ้
อุ้ยมาเยอะ
เฮ้ยเข้าไปแล้วพี่
Grounded. นี่สวยพี่บูมเอาอีก
สวยพี่พี่
สวยมากไว้
หลังเสา
One enemy remaining.
สวย ลึกลึกลึกเออสวยมาก
ช่วยด้วย
Spike down A.
ช่วยด้วย แตก
One enemy remaining.
ล่างข้างล่าง
คิวจอนมันชอบ
ดูสอนอยู่สอนอยู่สอนอยู่สวยขอบคุณนะขอบคุณ
ขอจริงๆอ่ะ
สวยครับ
สวยพี่เลยพี่
เฮ้ยเบนตัวนึงหน้าผมหน้าผมได้แล้วได้แล้ว
ไอคิวจอยชัวร์โอ้
มาบีลอง
เฮ้ยปีนโลแล้วโลแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ก็ไปบีส่วนนึง
One enemy remaining.
อุ้ย
ระ
วังตาย
ไปไป
One back side, oneล่า One more.
One enemy remaining.
อ๋อ
thirty seconds left.
เป่า
One enemy.
เป็นตัว
หลัง
One enemy
ซ้ายสอง
remaining.
อยู่ตรงบอมอะโคตรเยอะดีเอาดีเอาดีดีสวย
ไปไปก็ได้ไม่ใช่มิก